กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นวันเกือบสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะมีสิทธิ์กดรับของนะครับผมจากกิจกรรมเนาะยินดีต้อนรับสู่เดือนฮาโลวีนนะครับผมอีเวนต์นี้ก็จะหมดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครทันกดตอนช่วงเช้าเนาะก็ก็ดีเยี่ยมนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ทันก็มากดวันนี้ไงครับผมอ้าว error เฉย โอเคออกแล้วเข้าใหม่ได้ถ้าเกิดว่า error อ่ะ error อีกออกแล้วเข้าใหม่อีกนะครับผมอ่ะไม่ error แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลุงก็จะมากดรับนอกการ์ดนะครับผม top S บวกกับ Base S บวกให้ดูนะครับผมว่าลุงนั้นจะได้ตัวละครที่ลุงยังไม่มีหรือเปล่าเราไม่ต้องหวังตัวละครโหดนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีให้หรอกมันมีแค่ตัวละครที่ เรายังไม่ได้นะครับผมโอเคนะโอเคแล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะครับผมอันสุดท้ายเนาะขอประทานอภัยด้วยนะครับผมว่าของดองลุงเยอะไปหน่อยส่วนมากก็จะเป็นลูกบาศก์ที่เปิดไม่ค่อยจะทันนะครับผมส่วนใหญ่ก็เปิดแค่ลูกบาศก์ที่ข้างในมีเพชรเนาะลูกบาศก์อื่นก็ไม่ได้เปิด โอเคถึงแล้วนะครับผมเอา top ก่อนกันแล้วกัน S บวกก็จะเป็น อืมเทพราจันทาเหรอถือว่าเป็นตัวละครที่แจกฟรีมาเยอะแล้วนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็เป็น เรียบร้อย Golden Scarlet Golden Scarlet สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่อ่ะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นตัวล้มที่ อ่ะเขาไปแล้วนะครับผมเขาเป็นตัวล้มที่ เมืองแพงมากแต่เราจะต้องมีการโจมตีที่ใส่มาเองนะครับผมในจี้เนาะเพราะว่าน้องไม่มีการโจมตีให้โอเค โอเคเราไปดูอีกหนึ่ง ไอ ดี ของลุงดีกว่านะครับผมว่าจะดวงดีแบบนี้หรือเปล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ดี รองของลุงเองนะครับผมเราก็จะมากดรับกันเหมือนเดิมเนาะอ่าอีกแล้วนะครับผมเป็นแล้วเป็นอีกไม่เป็นไรนะครับผมเรามีความพยายามเข้าใหม่ได้ นอกจากการ์ดแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดรับเพชรด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้ในอีเวนต์การตามหาไกอาในครั้งนี้เนาะห้าร้อยเพชรอาจจะได้การ์ดที่เรายังขาดอยู่ก็เป็นได้นะครับผมแต่ทำไมวันนี้ลดเยอะจังเลย ว่าจะอัดคลิปเงียบๆก็ไม่ได้แล้วนะครับโอเคอันนี้ก็ของน้อยหน่อยเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้น เดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละแป๊บเดียว หลับตาแล้วลืมมาแล้วก็ถึงเลยอ่ะอ่ะหลับตาครับผม หลับตา อ่ะลืมตาได้ครับผมถึงแล้วเป็นไงเล่าเร็วไหม ไม่เร็วเลยนะครับผมเทพราจันทาเหรออันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของแพ็คนะครับผม ดวงดีเหมือนกันเป๊ะ อีกหนึ่งอันก็คือ ลูน่าเหรอ เดี๋ยวนี้เขามีลูน่าที่ถูกปลุกแล้วไม่ใช่เหรอ เราไปใช้ลูน่าที่ถูกปลุกกันไม่ใช่เหรอ ลูน่าธรรมดามันเหมือนกับว่า เราไม่ค่อยได้ใช้น้องน่ะ อืม เนาะ ถึงแม้ว่าน้องจะ skill เดียวกับโกลเด้น คาเรนตัวเมื่อกี้ แต่ทำไมลุงคิดว่าโกลเด้นคาเรนดูภาษีเยอะกว่า เพราะว่าโกลเด้นคาเรนใส่หมวกป้องกันได้ แต่คนนี้เขามีหมวกมาอยู่แล้วนะครับผมเราไม่รู้ว่าจะใส่อะไรมาป้องกัน ป้องกัน เอ่อที่เป็นโล่ชาร์จมันก็ มันก็กันได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สร้างโล่น้องก็ ขีดง่ายๆอ่ะเนาะ โอเค หมดแล้วนะครับผมกับกิจกรรมยินดีต้อนรับสู่เดือนฮาโลวีนเนาะ ต่อไปนะครับผมกิจกรรมที่จะหมดก็จะมีตรงนี้นะครับผม marble สีดำเนาะ ก็อย่าลืมกดรับลูกบาศก์เพชรด้วย อ๋อนี่ไง แพ็กการ์ดของเราก็ยังมี อ๋อเป็นการแลกเปลี่ยนเหรอ อ๋อลุงคงไม่เก็บได้ ไอ้ตรงนี้แล้วใช่ไหม แต่แพ็กการ์ดยังไงมันก็ไม่คุ้มนะครับผม เพราะว่าดูตัวสุดท้ายสิ เป็นโกลเด้นรีมาส โกลเด้นคาเลน แล้วก็สวีเอสเตอร์ก็มีหมดแล้ว ก็ไม่ต้องแลก ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีสามตัวสุดท้ายก็แลกมาสะสมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าจะให้คุ้มก็เอา ห้าสิบ เพชร สามอันดีกว่าเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้เก็บไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผม กิจกรรม Black Friday อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อีเวนต์ของไกอาเนาะ ซึ่งลุงไม่ได้ทำนะครับผม ส่วนน้องคนนี้ครบรอบ สิบ ปีก็อย่าลืมกดรับด้วย แต่ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่ามันหมดวันที่หนึ่งเดือนหน้า ก็คือถัดจากนั้นอีกสองวัน พฤศจิกายนใช่ไหม สามสิบ วันใช่ไหม เออ ใช่ ปิงปองปิงปอง ต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม จบสำหรับ อ่า ก่อนที่จะอัปเดตวันที่ ยี่สิบเก้า นี้เนาะ ก็มาลองเดากันดูเล่นๆนะครับผมว่าจี้อะไรนะจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับผม อาจจะเป็นจี้ที่ เหมาะกับไกอาหรือเปล่า เฮ้ย ไกอายังไม่โหดพอแล้วเหรอ พอก่อนเนาะ อาจจะเป็นจี้ใหม่จี้ผสมอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นในเซิร์ฟไหนมาก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม เนาะ